ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ผู้ชี้ขุมทรัพย์ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของเกจิอาจารย์ชื่อดัง ทางภาคเหนือ นั่นก็คือหลวงพ่อเกษมเขมโกแห่งสุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปาง หลวงพ่อเกษมเขมโก ท่านชอบไปบำเพ็ญกิจโปรดสัตว์ที่สุสานบ้านป้อใต้เป็นประจำระยะทางจากสุสานไตรลักษณ์ไปบ้านป้อใต้ นับว่าไกลโข 7-8 กิโลเมตรก็ว่าได้ เมื่อไปถึงบ้านป้อใต้เลี้ยวเข้าไปอีกสักครู่ ก็ถึงป่าช้า การที่หลวงปู่ชอบไปโปรดสัตว์ที่นั่นเป็นประจำ ทำให้ศรัทธาชาวบ้าน ลูกศิษย์ลูกหาพากันไปสร้างกุฏิไว้ให้ท่าน สร้างศาลาบำเพ็ญบุญไว้ พ่อแก่การปฏิบัติศาสนกิจ จัดเตรียมฟืนไฟน้ำท่าไว้พร้อมๆหลวงพ่อสั่งไว้ว่า วันนี้ ถึงกำหนดจะต้องเข้าไปป่าช้าบ้านป้อใต้อีกแล้ว กำหนดออกจากสุสานไตรลักษณ์เวลา บ่ายโมง 15 นาที มีศิษย์หลายคนตั้งใจไปส่งหลวงพ่อ โดยหลวงพ่อจะค่อยๆเดินไปกับคนสนิท เดินทางไปพลางเก็บกระดาษที่มีตัวหนังสือไปพลาง ท่านบอกว่า หนังสือคือครูบาอาจารย์อย่าได้ทิ้งเรี่ยราด หรือมักง่ายนำไปรองนั่ง เมื่อได้เวลา หลวงพ่อก็เดินออกจากสุสานไตรลักษณ์ มีลูกศิษย์เดินตามเป็นพรวน พวกเราที่มีรถจักรยานบ้างก็จูงไป บ้างก็ปล่อยให้หลวงพ่อเดินทางไปก่อน แล้วขี่จักรยานตามไป คำมูลเจริญล่า เป็นคนหนึ่งในจำพวกขี่จักรยานตามไป เขาไปทันหลวงพ่อแถวแถวบ้านป้อ เมื่อไปถึง แล้วก็หยุดรอให้หลวงพ่อเดินทางไปจนถึงบ้านต้นธงชัย แล้วก็ปั่นจักรยานตามไปอีก เมื่อไปที่บ้านต้นธงชัย ชะรอยคำมูลคงจะขี้เกียจรอ จึงปั่นจักรยานพร้อมเพื่อนอีกหลายคน บึ่งล่วงหน้าไปบ้านป้อใต้ เลี้ยวเข้าป่าช้า ตั้งใจว่าจะไปพักเหนื่อยรอหลวงพ่ออยู่ที่นั่น แต่ ความมหัศจรรย์เกิดขึ้น จนคุณคำมูลและเพื่อนๆลืมเหนื่อย เพราะปรากฏว่า เมื่อเข้าไปถึงป่าช้า หลวงพ่อกับบุคคลที่เดินตามต่างก็นั่งพักเหนื่อยอยู่ที่นั่นก่อนแล้ว หลวงพ่อมาทางไหน ใครเป็นคนเอารถไปรับหลวงพ่อมา ทำไม คุณคำมูลและเพื่อนๆจึงไม่เห็น ทางไปป่าช้าหรือสุสานบ้านป้อใต้ก็มีทางเดียวเท่านั้น หลวงพ่อแสดงกลหรือว่า หลวงพ่อย่นระยะทางได้ คุณคำมูลแปลกใจ อยู่จนทุกวันนี้ ถามบรรดาลูกศิษย์ที่เดินทางมากับหลวงพ่อ ทุกคนก็ต่างยืนยันว่า หลวงพ่อไม่ได้ขึ้นรถมา แต่ก็เดินมาธรรมดาธรรมดานี่แหละ ไม่รู้สึกอะไรเลย เหตุการณ์แบบเดียวกันนี้ เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า